สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคน มาพบกับผม Recycle Boy อีกครั้ง กับสื่อดีๆ ที่จะมามอบความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องขยะและการรีไซเคิล ตอนนี้ผม Recycle Boy จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการแยกประเภทขยะกันนะครับ การแยกขยะนั้นมีประโยชน์อย่างมากในการช่วยลดปริมาณขยะ และช่วยประหยัดงบประมาณลงได้อย่างดีเยี่ยม กล่าวคือการแยกขยะเป็นประเภทประเภทนั้น จะทำให้ง่ายต่อการจัดเก็บ การทำลาย และการนำกลับมาใช้ใหม่ หรือก็คือการรีไซเคิลนั่นเอง และตอนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับขยะที่สามารถแบ่งออกได้เป็นสามประเภทหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง ขยะที่ไม่สามารถนำกลับไปใช้ได้ ได้แก่ เศษอาหาร พืชผัก เปลือกผลไม้ อินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายเน่าเปื่อยได้ง่าย ขยะจำพวกนี้เมื่อเราทำการแยกออกมา ก็ควรมัดถุงขยะให้มิดชิด เพื่อไม่ให้เจ้าขยะเปียกนี้ส่งกลิ่นเหม็น ทั้งยังป้องกันการที่ขยะของเรานั้น จะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์ และพาหะนำโรคต่างๆได้ส่วนหนึ่งอีกด้วย สอง ขยะที่ยังใช้ได้หรือเรียกว่าขยะรีไซเคิล ได้แก่พวกแก้ว กระดาษ โลหะ พลาสติก เศษผ้า ซึ่งขยะเหล่านี้หากเราสามารถจัดเก็บและแยกออกเป็นประเภทประเภท ก็จะยิ่งสามารถช่วยเราสามารถนำขยะเหล่านี้มารีไซเคิลได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับ สาม ขยะที่มีพิษภัยอันตรายซึ่งเกิดจากบ้านเรือน กทม.ได้ตั้งถังสีเทาฝาสีส้ม ไว้สำหรับให้ประชาชนนำขยะประเภทนี้มาทิ้ง โดยตั้งตามสถานีบริการน้ำมัน ซึ่งขยะพวกนี้ได้แก่หลอดไฟและหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่เสียแล้ว แบตเตอรี่รถยนต์และถ่านไฟฉายที่หมดอายุ และยาปราบศัตรูพืชต่างๆ รวมทั้งได้จัดให้มีวันทิ้งขยะของเหลือใช้ เพื่อให้ประชาชนนำขยะประเภทนี้มาทิ้ง จากนั้นจะจ้างบริษัทเอกชนนำไปทำลายอย่างถูกหลักวิชาการต่อไป เห็นไหมล่ะครับทุกๆคน การแยกขยะนั้นสามารถทำได้ง่ายกว่าที่คุณคิด ซึ่งใครๆก็สามารถทำได้ ในตอนหน้าเราจะมาทำความรู้จักกับ สี่ อาร์ กันนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ